น่ารักว่ะ
ไว้ให้ละ
อันนี้น้องบัวนะตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มโคนมของน้องนุ้ยแล้วนะคะ น้องนุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนพิการทางสายตาแต่ว่าเขามีครอบครัวคอยดูแลอย่างดีแล้วก็เขาทำธุรกิจโคนมนะคะ <laughs> น้องมากินนมมากินกันใหญ่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
<laughs> มากินเพื่อมาได้
ลูกใจเย็นอันนี้ไม่ใช่นมแม่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เข้าใจอะไรผิดเปล่าไม่ใช่แม่หนูนะเนี่ย แม่หนูอยู่ไหนอะ แม่น้องอยู่ไหนคะ มันใช่ที่ไหนเราเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กับน้องวัวนะคะให้เพื่อนๆชมภาพบรรยากาศน้องวัวกำลังคิดว่าเป็นนมแม่อยู่นะโอ้ตั้งหน้าตั้งตาดูดอย่างเมามัน โอ้โหน้ำลายเต็มมือเลย <laughs>
อย่า ว่าสุดถอยหลังว่าสุดไปหาทางพี่นก
เดี๋ยว
<laughs>
หิวนมเหรอ ไม่กัดหรอกดูดนมเฉยทำท่าเหมือนดูดนม อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวหิวอะไรเบอร์นั้นน่ะลูกฮะ โอ้โห อันนี้มันมือนะคะไม่ใช่นมนะ
ปิดได้ปะ
อันนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ลูกวัวของน้องนุ้ยนี่เป็นวัวตัวเล็กอยู่เนาะ ปิดทริปวันนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นอะโวคาโดนะคะ